เนื่องจากจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอายุนับพันปี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกและยังปรากฏให้เราได้เห็นจนทุกวันนี้มีอยู่หลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือวัด วัดในจังหวัดสุพรรณบุรีมีจำนวนมากมาย และล้วนแล้วแต่มีความสวยงามทั้งสิ้น วัดหน่อพุทธางกูรเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ตั้งของวัดหน่อพุทธางกูรอยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี อยู่ในเส้นทางนพพระมงคล เส้นทางไหว้พระเก้าวัด ที่วัดหน่อพุทธางกูรมีอุโบสถเก่าแก่ ภายในมีภาพวาดที่สวยงามมาก เราจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปติดตามด้วยกันกับศิลปะไทยจีนลาว จิตรกรรมฝาผนังวัดหน่อพุทธางกูร เชิญชมค่ะ
วัดหน่อพุทธางกูรตั้งอยู่ในเขตตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีหรือแม่น้ำท่าจีน ประวัติความเป็นมาของวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ชาวบ้านเล่าลือต่อกันมาว่า ชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมาจากเวียงจันทร์เมื่อคลากบฏเจ้าอนุวงศ์เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้และได้สร้างสำนักสงฆ์ขึ้น ในบริเวณที่มีฐานอุโบสถเก่าอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่สามารถสืบหาอายุได้ว่าสำนักสงฆ์นี้สร้างขึ้นเมื่อใด ต่อมาขุนพิมุกข้าหลวงในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้มาสร้างวัดขึ้นให้ชื่อว่าวัดมะขามหน่อ จนกระทั่งในสมัยพระครูสุวรรณวรคุณเป็นเจ้าอาวาสจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดนี้เป็นวัดหน่อพุทธางกูร พระอุโบสถเก่าของวัดที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้น สันนิษฐานกันว่า น่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายเนื่องจากลักษณะของฐานที่แอ่นโค้งแบบท้องสำเภาอันเป็นรูปแบบที่นิยมกันมากในสมัยอยุธยาตอนปลาย จิตรกรรมของวัดนี้อยู่ภายในและภายนอกอุโบสถผู้เขียนคือนายคำ ช่างหลวงที่ถูกกวาดต้อนมาจากเวียงจันทร์เมื่อคลากบฏเจ้าอนุวงศ์ นายคำจิตรกรผู้เขียนภาพมีพี่น้องอยู่รวมกันสามคน แต่ได้พลัดพรากจากกันเมื่อตอนเดินทางเข้ามาอยู่เมืองไทย ตัวนายคำได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ในฐานะที่เคยเป็นช่างเขียนภาพมาก่อนเมื่อมาอยู่ในกรุงเทพนายคำจึงถูกเกณฑ์ให้มาเขียนภาพที่วัดสุทัศน์ หลังจากเขียนภาพที่วัดสุทัศน์เสร็จเรียบร้อยนายคำจึงได้พยายามออกตามหาพี่น้องของตนที่มาจากเวียงจันทร์ด้วยกัน และสืบทราบมาว่าพี่น้องของตนมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้ติดตามมาและพบอยู่ที่ตำบลพิหารแดง พอดีในขณะนั้นวัดมะขามหน่อได้ก่อสร้างพระอุโบสถเสร็จ จะเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังนายคำ จึงรับอาสาจะเขียนให้และก็ได้ให้นายเทศซึ่งเป็นลูกเขยที่กรุงเทพมาช่วยเขียนภาพอีกคนหนึ่ง เมื่อเขียนภาพที่วัดหน่อพุทธางกูรเสร็จเรียบร้อยแล้วนายคำยังได้ไปเขียนภาพที่อุโบสถวัดประตูสารในเขตตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วย จิตรกรรมฝาผนังของวัดหน่อพุทธางกูรเขียนอยู่ที่อุโบสถของวัดโดยพบการเขียนภาพทั้งภายนอกและภายใน ผนังภายในอาคารทั้งสี่ด้านเขียนด้วยจิตรกรรมเต็มพื้นที่ทั้งหมด รวมถึงบานหน้าต่างด้านในที่เขียนภาพทวารบาลส่วนจิตรกรรมทางด้านนอกของอุโบสถพบเฉพาะบริเวณผนังหุ้มกลองด้านนอกหรือทิศเหนือ และผนังเสาของมุกพาลัยบางส่วน ผนังภายในอุโบสถทั้งสี่ด้านเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังอันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติทศชาติชาดกพระเจดีย์จุฬามณีและเทพชุมนุม โดยใช้แถบลายประจำยามแบ่งตามแนวระนาบ แยกเรื่องเทพชุมนุมที่อยู่ส่วนบนของผนังกับทศชาติทางด้านล่างนอกจากนี้ยังใช้ช่องประตูหน้าต่างเป็นตัวแบ่งเรื่องทศชาติชาดกในแต่ละชาติโดยมีทิวทัศน์เช่นภูเขาแม่น้ำแบ่งแยกตัวเรื่อง ที่อยู่ในผนังเดียวกัน การแบ่งภาพในแนวระนาบดังกล่าวนี้ทำให้แบ่งภาพบนผนังอุโบสถออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนบน ประดับเหนือกรอบประตูหน้าต่างแบ่งออกเป็นสี่ชั้นส่วนบนสุดเป็นภาพคนทันวิทยาธร และสามชั้นถัดลงมาเป็นภาพเทพชุมนุมซึ่งอยู่ในลักษณะเหาะพนมมือถือดอกไม้เอียงพระพักตร์ไปหาพระประธาน ส่วนล่างบริเวณพื้นผนังระหว่างสองประตูหน้าต่างที่เรียกว่าพื้นผนังเขียนภาพเล่าเรื่องทศชาติชาดก เริ่มต้นจากผนังด้านซ้ายของพระประธาน ต่อเนื่องมายังผนังหุ้มกลองด้านหน้าและสิ้นสุดที่ผนังด้านขวาของพระประธาน ส่วนผนังหุ้มกลองหลังเขียนเรื่องพุทธประวัติ ผนังด้านซ้ายและด้านขวาของพระประธานมีรูปแบบการเขียนที่เหมือนกันแต่ละผนังแบ่งออกเป็นสี่ห้องภาพในระดับเดียวกันกับช่องหน้าต่างการเขียนภาพทศชาติเริ่มจากผนังด้านซ้ายของพระประธานดังนี้ ห้องที่หนึ่ง เขียนเป็นภาพสัตว์หิมพานต์และนางอัปสรต่างๆ ห้องที่สองเป็นจุดเริ่มต้นกิจกรรมเล่าเรื่องทศชาติชาดก โดยเริ่มจากเรื่องเตมีชาดกมหาชนกชาดก และสุวรรณสามอยู่บนห้องภาพเดียวกันโดยเน้นเขียนเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญ สองถึงสาม ตอน ห้องที่สามเป็นทศชาติที่เขียนต่อเนื่องมาจากช่องภาพที่สอง เริ่มเดินเรื่องเนมิราชชาดก มโหสถชาดก ภูริทัตชาดก และจันทกุมารชาดก ห้องที่สี่เขียนเรื่องพรหมนาถชาดก เขียนต่อเนื่องไปยังผนังหุ้มกลองด้านหน้าด้วย ผนังหุ้มกลองด้านหน้าตอนบน เขียนเป็นภาพพระอินทร์ประทับอยู่ในปราสาทล้อมรอบด้วยเทวดาที่มุ่งหน้าไปบูชาพระประธานและพระเจดีย์จุฬามณี ส่วนตอนล่าง ภาพระหว่างช่องกรอบประตูแบ่งออกเป็นสี่ห้องคือห้องแรกที่ติดกับผนังซ้ายเขียนเรื่องพรหมนาถชาดก ที่ต่อเนื่องจากผนังด้านทิศเหนือวิทูลบัณฑิตและเวสสันดรชาดก ภาพถัดไปอีกสามห้องของผนังเป็นภาพในชาดกเรื่องพระเวสสันดรโดยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนางผุสดีขอพรสิบประการจากพระอินทร์ก่อนไปจุติอย่างโลกมนุษย์ ผนังด้านขวาของพระประธานผนังด้านนี้คือห้องที่ห้าถึงแปดเขียนเรื่องเวสสันดรชาดกเต็มทั้งผนังโดยมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากผนังหุ้มกลองด้านหน้า สิ่งที่น่าสังเกตก็คือช่างเขียนที่วัดนี้ได้ให้ความสำคัญกับชาดกเรื่องเวสสันดรชาดกเป็นอย่างมาก ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะเหตุที่ว่าชาดกดังกล่าวถือเป็นมหาชาติอันได้แก่พระชาติที่มีความสำคัญที่สุดของพระพุทธองค์ ผนังหุ้มกลองด้านหลังพระประธานด้านบนเป็นภาพเจดีย์จุฬามณี มีหมู่เทพพยดานางฟ้าบริวารทั้งหลายมาเฝ้าบูชาด้านล่างเป็นเรื่องในพุทธประวัติ จิตรกรรมฝาผนังที่วัดหน่อพุทธางกูรนอกจากจะเขียนอธิบายเรื่องราวในพระพุทธศาสนาแล้วยังได้สะท้อนภาพขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมค่านิยม และลักษณะวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นด้วยเช่นลักษณะของอาคารผู้คนจะมีลักษณะของความเป็นจีนเข้ามาปะปนอยู่เนื่องจากเป็นประเพณีนิยมในสมัยรัชกาลที่สาม และนอกจากนี้จิตรกรรมที่วัดหน่อพุทธางกูรยังได้สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมความรู้สึกของผู้เขียนภาพที่เป็นชาวลาวอีกด้วยเช่นเครื่องดนตรีที่นักดนตรีถือในตอนภูริทัตชาดก จะประกอบไปด้วยแคนและพิณหรือซึงซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นที่นิยมของคนลาว และลักษณะการเขียนภาพจิตรกรรมที่ผนังด้านนอกของอุโบสถ มักไม่ค่อยพบในการเขียนจิตรกรรมที่อุโบสถโดยทั่วไปแต่จะไปพบในภาคอีสานที่นิยมเขียนภาพจิตรกรรมไว้ที่ผนังด้านนอกของสิมหรืออุโบสถขนาดเล็ก จะเห็นได้ว่าแม้ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดหน่อพุทธางกูรนี้จะมีความหลากหลายในแง่ของรูปแบบศิลปะแต่ช่างเขียนก็สามารถทำให้ศิลปะต่างๆทั้งไทยจีนและลาวสามารถผสมผสานกลมกลืนอย่างลงตัว ทุกหยดคือความสะอาด ด้วยกระบวนการผลิตอันทันสมัย น้ำดื่มคุณภาพตราโกลเด้นดราก้อน สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า นวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาจากภูมิปัญญาของคนไทย ตรีปั้นจันทร์ผู้ผลิตและจำหน่ายรถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบแข็งแกร่งทนทาน โครงสร้างมาตรฐาน ประสิทธิภาพการทำงานเหนือชั้นกว่า รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม มีทะเบียนและพรบ มีสิทธิบัตรรับรอง มีบริการหลังการขาย มีสถาบันการเงินสนับสนุน ดาวน้อยผ่อนยาวกับ เอส เอ็ม อี Bank ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย หรือสถาบันการเงินต่างๆ ตรีปั้นจันทร์บริการรับตอกเสาเข็มสะดวกรวดเร็วทันใจในหนึ่งวัน บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ถนนสุพรรณบางบัวทอง อำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรี ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ สอง หนึ่ง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
เพราะกาลเวลาได้กัดกร่อนความงดงามของภาพวาดทำให้ขาดความสมบูรณ์ อีกไม่นานจะมีการบูรณะภาพวาดแห่งนี้ ฉะนั้นหากท่านผู้ชมอยากจะมาชมภาพวาดก่อนการบูรณะ ก็ขอมาเชิญชมได้ทุกวันนะคะ ทางวัดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดค่ะ ขอขอบคุณบริษัทตรีปั้นจั่นโมบายจำกัด ผู้สนับสนุนการสร้างสรรค์สิ่งดีมีคุณค่าสู่สังคม บริษัทตรีปั้นจั่นโมบายจำกัด ผู้ผลิตรถต่อเสาเข็มแบบตีนตะขาบ เจ้าของสิทธิบัตรการประดิษฐ์คิดค้น ด้วยภูมิปัญญาของคนไทย และบัดนี้ก้าวไกลสู่สากล สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเชิญติดต่อได้ตามที่อยู่นี้นะคะ วันนี้เวลารายการวิถีไทยหมดแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ที่นี่เวลาเดิม สวัสดีค่ะ